พระธรรมลูกาบทที่ 15 ข้อที่ 4 ถึงข้อที่ 7 เรื่องคำอุปมาเรื่องแกะหาย เรื่องแรกที่พระเยซูทรงเล่าถึงสิ่งที่สูญหายคือ เรื่องราวของแกะหาย ในพวกท่านมีคนใดที่มีแกะ100 ตัว และตัวหนึ่งหายไป คุณคงไม่คิดจะไม่ละ 99 ตัวนั้นไว้ แล้วค้นหาตามทางที่คุณมาจนกว่าจะได้พบหรือ เมื่อพบแล้วเขาก็ยกขึ้นใส่บ่า แบกมาด้วยความเปรมปรี เมื่อมาถึงบ้านแล้ว จึงเชิญพวกมิตรสหายและเพื่อนบ้านให้มาพร้อมกัน พูดกับเขาว่า จงเปรมปรีกับข้าพเจ้าเถิด แกะ100 ตัว เรารู้สึกว่ามันเยอะใช่ไหมล่ะ นักวิชาการที่ศึกษาสมัยพระเยซูกล่าวว่า ไม่ใช่แกะทั้งหมด100 ตัว ที่เป็นของคนเลี้ยงแกะคนเดียว ถ้าแกะทั้ง100 ตัว เป็นคนเลี้ยงคนเดียว ก็ไม่จำเป็นต้องลำบากในการหาแกะเพียงตัวเดียว คนเลี้ยงแกะมีหน้าที่ดูแลแกะของครอบครัว หรือคนในหมู่บ้าน แล้วแกะที่หายเป็นแกะของญาติ หรือคนในหมู่บ้านของเขาควรทำอย่างไร หรือจะเกิดอะไรขึ้น ถ้านั่นเป็นแกะตัวเดียวที่เขามี แกะที่สูญหายไม่ใช่แกะตัวเดียวจาก100 ตัว แต่เป็นแกะตัวเดียวเท่านั้น เป็นปริมาณที่ไม่สามารถทดแทนได้ด้วยสิ่งใด คนเลี้ยงแกะจึงต้องตามหาแกะ แม้ว่าจะต้องใช้เวลาหลายชั่วโมง หรือหลายวันกว่าจะหาแกะได้ เขาคงจะทำงานหนักทั้งกลับไปกลับมาในถิ่นทุรกันดารอันขรุขระ หากเขาพบแกะหลงทางเช่นนั้น ความยินดีนั้นไม่อาจพรรณนาได้ มันจะเป็นเหมือนกันสำหรับแกะ ถ้าคุณอ่านพระธรรมสดุดีบทที่ 23 ดาวิดกล่าวว่า พระเจ้าทรงเลี้ยงดูข้าพเจ้าดุจเลี้ยงแกะ ข้าพเจ้าจะไม่ขัดสน กล่าวต่อไปว่า แม้ข้าพระองค์จะเดินไปตามหุบเขาเงามัจจุราช นึกถึงสถานการณ์ที่แกะไม่ติดตามผู้เลี้ยงหรือหลงทาง ถ้าแกะเดินไปตามทางกับคนเลี้ยงแกะหรือแกะอื่น คงเป็นสถานที่ซึ่งไม่มีอะไรขาดเลย แต่ถ้าแกะหลงทางไปแล้ว จะอยู่เพียงลำพัง คงเป็นเหมือนหุบเขาเงาความตาย เมื่อแกะหลงยอมสละทุกสิ่ง เมื่อมันเต็มไปด้วยความกลัว หน้าผา และภัยคุกคามจากสัตว์ป่าจะรู้สึกอย่างไร ถ้ามีคนเลี้ยงแกะปรากฏตัวต่อหน้าของมัน ความสุขของแกะไม่สามารถแสดงออกมาเป็นคำพูดได้ใช่ไหม คนเลี้ยงแกะอุ้มแกะซึ่งไม่สามารถขยับตัวได้ด้วยความกลัวไว้บนไหล่แล้วกลับบ้านและแจ้งให้เพื่อนบ้านและมิตรสหายของเขาทราบ ฉันพบแกะที่หลงหายแล้ว เราชื่นชมยินดีและมีความสุขด้วยกันเถิด เมื่อทราบถึงความยินดีของคนเลี้ยงแกะที่ได้พบแกะ เพื่อนบ้านและเพื่อนๆของเขาทุกคนคงจะมาชื่นชมยินดีไปกับเขา เขามีความสุขเมื่อพบแกะแบบนี้ และเขาก็สามารถแบ่งปันความสุขกับเพื่อนบ้านได้อีกครั้ง พระเยซูตรัสถึงความยินดีทั้งสองอย่างนี้ คนเก็บภาษีและคนบาปที่อยู่ต่อหน้าพระเยซูคือคนที่หลงหายไม่ใช่แค่คนเดียวใน100 คนหรือ1 คนใน1,000 คน แต่เป็นเพียงคนเดียวและเป็นคนที่มีค่ามาก พระเยซูทรงยินดีอย่างยิ่งที่คนเหล่านี้ที่หลงทางและเดินผ่านหุบเขาเงามัจจุราชมารับประทานอาหารร่วมกับพระองค์ พูดคุยกับพระองค์และกลายเป็นเพื่อนกันกับพระองค์ ดังนั้นนี่คือสิ่งที่พระองค์ตรัสกับพวกฟาริสีและพวกธรรมจารย์ เช่นเดียวกับที่เพื่อนๆของคนเลี้ยงแกะและเพื่อนบ้านต่างชื่นชมยินดีด้วยกัน ฉันอยากให้พวกเราทุกคนชื่นชมยินดีด้วยกันในการพบเพื่อนที่หายไป